อุ้ยด่านแจกแต้มมะเนี่ย <laughs> ด่านแจกแต้มเออมาวะรอบนี้ กระโดดแล้วได้ออกตัวแบบกระโดดครับ แล้วรถลายล้อมมาด้วยรถสีทองว่ะ แจกแต้มว่ะ แจกแต้มจริงป่าวะ แล้วออกขวาหัก เอ้ยโดนชนไม่เป็นไรครับ เขาก็ชนกันหมด <laughs> แจกแต้มจริงป่าวะผมไปเอามาจากไหนวะนะครับ <laughs> ตาท้ายครับตาท้ายด่วน เอ้ยโอ้โหผมหักออกขวาได้อยู่เขาลื่นทรายแต่รถเขาแรงครับเขากลับมาได้เร็ว โอ้โหตอนนี้จะรวมร่างกันแล้วสามประสานสามประสานนะตอนนี้ ผมขอเหยียบ ดินธรรมดาแล้วเหยียบทรายแล้วค่อยหักขวาแบบ professional โอ้โห โคตรมาโคตรเอา โคตรมาโคตรเอาโค้งกันเลยฮะตัดสิน ออกขวาหน่อยนึง drift ปาดเข้าไป ออกถนน อุ้ยเรียบร้อยผมโดน ผมโดนกินละ ผมโดนกินละเอ้ยเขา slipstream ผม โอ้โหไม่ไหววะ ต้องยอมอะครับ ต้องยอมรถทองว่ะ <laughs> ถ้วยเท่าไหร่วะเนี่ยลบหนึ่ง <laughs> แม่งเลย แจกแต้มตรงไหนวะด่านแจกแต้มมะเนี่ยด่านแจกแต้ม ด่านแจกแต้มทำไปได้